อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง Teacher Econ TRU ด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปที่อาจารย์ลงจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูช่องทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในวิชาการวิเคราะห์เชิงปริมาณ เราก็จะมาเรียนการหาทางหนีทีไล่เมื่อเรามีค่าความน่าจะเป็นอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 นะคะ นั่นก็คือ sensitivity analysis ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนร่วมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาการวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ ในเนื้อหา การวิเคราะห์ความไวค่ะ sensitivity analysis นะคะ การวิเคราะห์ความไวหมายถึงการหาทางหนีทีไล่เอาไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือมีข้อมูลใหม่เข้ามา อย่างเช่นในกรณีของโจทย์ข้อเดิมนะคะของห้างหุ้นส่วนทำสันติอลูมิเนียมเนี่ย ถ้าค่าความน่าจะเป็นที่ตลาดตอบรับดีกับความน่าจะเป็นที่ตลาดตอบรับไม่ดีมันเปลี่ยนแปลงไปเราจะทำยังไงกันดีนะคะ เราลองมาดูนะคะ การวิเคราะห์ความไวเนี่ยเราเริ่มต้นให้ P นะคะเป็นสัญลักษณ์แทนค่าความน่าจะเป็นที่ตลาดจะตอบรับดีไว้ก่อน เพราะนั้นในทิศทางตรงข้ามค่าความน่าจะเป็นมันจะต้องอยู่ระหว่าง0ถึง1ดังนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย1ลบ P จึงเป็นสัญลักษณ์แทนค่าความน่าจะเป็นของตลาดตอบรับไม่ดีนะคะนั้นได้สัญลักษณ์2ตัวนี้มาแล้วเราก็มาดูว่า EMV จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรใน3ทางเลือก เราใช้ข้อมูลเดิมทั้งหมดนะคะสำหรับคนที่ติดตามมานะคะก็จะทราบว่าข้อมูลเดิมก็คือสร้างโรงงานขนาดใหญ่ตลาดตอบรับดี มีกำไร 200,000 ตลาดตอบรับไม่ดีขาดทุนลบ 180,000 สร้างโรงงานขนาดเล็กตลาดตอบรับดีมีกำไร 100,000 ตลาดตอบรับไม่ดีขาดทุนลบ 20,000 แล้วก็อยู่เฉยๆไม่สร้างไม่ทำเนี่ย ดีหรือไม่ดีมีค่าเท่ากันคือ0นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเราข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมานะคะคำนวณแต่ละทางเลือกซึ่งทางเลือกมี3ทางเลือกถูกไหมเรามาดูทางเลือกที่1ก่อนโดยที่เรากำหนดไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า P คือสัญลักษณ์ตอบรับดีและ1ลบ P คือสัญลักษณ์ตอบรับไม่ดีดังนั้นตลาดตอบรับดี EMV จะมีค่าเท่ากับ P คูณกับ 2,000 เพราะว่า 2,000 คือผลลัพธ์ที่ดีของตลาดของทางเลือกที่1สร้างโรงงานขนาดใหญ่ ถ้าตลาดตอบรับไม่ดี EMV ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 180,000 คูณ1ลบ P ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าตลาดตอบรับไม่ดีคือ1ลบ P เราก็เอาลบ 180,000 มาคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผลลัพธ์ทั้ง2ตัวทั้งดีและไม่ดีมาบวกกัน จะได้เป็นสมการสร้างโรงงานขนาดใหญ่นะคะ ดังนั้นลบ 180,000 คูณกับ 1ลบ P ก็จะได้ลบ180,000บวกด้วย180,000 P เรานำสองค่านี้มาบวกกัน 200,000 P นะคะ ลบ180,000บวก180,000 P ตัวแปรเดียวกันตัวแปรเหมือนกันเอาไว้ด้วยกันเพราะนั้นลบ180,000ขอโทษค่ะ 200,000 P บวก180,000 P จึงมีค่าเท่ากับ 380,000 P ลบด้วย180,000นะคะ ได้สมการที่1แล้ว ทีนี้เนี่ยเราทราบอยู่ว่าค่าความน่าจะเป็นมันอยู่ระหว่าง0ถึง1เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดให้ P ตลาดตอบรับดีมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเราแทนค่า P เข้าไปในสมการ นะคะ EMV ก็จะมีค่าเท่ากับ 300,000 คูณ P ลบ180,000ซึ่ง P เท่ากับ1ก็1คูณ380,000ก็จะได้ 380,000ลบ180,000จึงมีค่าเท่ากับ 200,000ดังนั้นนะคะถ้า P มีค่าเท่ากับ1 EMV จะมีค่าเท่ากับ 200,000แล้วก็ถ้า P นะคะของตลาดตอบรับดีมีค่าเท่ากับ0ค่า EMV ก็จะมีค่าเท่ากับโดยการแทนค่า P เข้าไปในสมการนะคะ 380,000 คูณกับ0ลบ180,000 380,000คูณ0ได้0เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็คือลบ180,000เราเอาคำตอบนี้วางรอไว้ก่อนแล้วก็คำนวณ ทางเลือกอื่นที่มีอยู่ให้ครบก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำทางเลือกที่2มาทำเช่นเดียวกันกับทางเลือกที่1ถ้าตลาดตอบรับดี EMV มีค่าเท่ากับ 100,000 เราก็เอา 100,000 ไปคูณกับ P นะคะก็จะได้ 100,000 P ตลาดตอบรับไม่ดี EMV ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 200,000 ถูกไหมขอโทษค่ะลบ 20,000 ถูกไหมคะแล้วก็1ลบ P เป็นตลาดตอบรับไม่ดีเราก็ไปคูณกันก็จะได้ นะคะของตลาดตอบรับไม่ดี แล้วเราก็เอาทางเลือก ขอโทษค่ะเอาผลลัพธ์ทั้งสองอันนี้นะตอบรับดีแล้วไม่ดีมาบวกกันเนาะ เราก็จะได้ นะ200,000 บวก 200,000 P ถูกไหมเอา 200,000 คูณเข้าไปในวงเล็บ1กับลบ P นะคะลบ2ขอโทษค่ะลบ 20,000 คูณเข้าไปในวงเล็บนะก็จะได้นะคะลบ 20,000 บวกด้วย 20,000 P ตัวแปรเดียวกันมาไว้ด้วยกันก็จะได้ 100,000 P บวก 20,000 P ลบ 20,000 ก็มีค่าสมการ ทางเลือกขนาดเล็กก็คือลบ ขอโทษค่ะ 102,000 P ลบ 20,000 เนาะได้แล้วสมการที่2เพราะฉะนั้นถ้า P ที่ตลาดตอบรับดีมีค่าเท่ากับ1 EMV แทนค่าเข้าไปเลยนะคะก็จะได้ 102,000 คูณ1ลบ 20,000 102,000 ลบ 20,000 ก็จะได้ 100,000 แล้วก็ถ้า P เท่ากับ0ก็แทนค่าเข้าไปเหมือนเดิมนะคะแทนค่า P เข้าไปเป็น0 100,000 คูณ0ก็ได้ขอโทษค่ะ 102,000 คูณ0ได้0ลบ 20,000 ค่าที่ได้ก็คือลบ 20,000 นะคะ ตลาดตอบรับดี สร้างมาขนาดเล็กได้ 100,000 ตอบรับไม่ดีลบ 20,000 เสร็จแล้ววางรอไว้ก่อน ต่อไปทำทางเลือกที่3สร้างไม่สร้างอะไรเลยอยู่เฉยๆ นั้นตลาดตอบรับดีและไม่ดีนะคะก็คือ 0P กับ0คูณ1ลบ P ค่าที่ได้ก็คือ0ถ้านำ P ที่ตลาดตอบรับดีมีค่าเท่ากับ1นะคะแทนค่าเข้าไปก็0คูณ1ลบ0ได้0ถ้าตลาดตอบรับ นะคะไม่ดีนะคะตลาดตอบรับไม่ดีเป็น0เหมือนกันเราก็แทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะได้0เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นไม่ดีนะต่อไป แล้วก็มาสรุปตรงนี้เพื่อที่จะมาสร้างรูปกราฟนะคะทางเลือกที่1 P เท่ากับ0 EMV เท่ากับลบ180,000ถูกไหม P เท่ากับ1 EMV เท่ากับ200,000นะคะทางเลือกที่2สร้างโรงงานขนาดเล็กถ้า P เท่ากับ0 EMV เท่ากับลบ20,000 P เท่ากับ1 EMV เท่ากับ100,000นะคะ3นะคะ P เท่ากับ0 EMV เท่ากับ0 P เท่ากับ1 EMV เท่ากับ0นะคะนำค่าทั้งหมดมาสร้างเป็นรูปกราฟก็จะได้ รูปกราฟนะคะ ความไวนะคะทีนี้เวลาเรา สร้างรูปกราฟเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า เวลาสร้างถ้าเราสร้างในกระดาษของเราธรรมดาเนี่ย0ถึง1ใช่ไหม ค่าพิมพ์ระหว่าง0ถึง1ก็ ทำสเกลให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะถ้าเราทำด้วยมือในกรณีนี้นะคะ ดิฉันก็จะใช้ประมาณถ้าเป็นกระดาษในสเกลกระดาษ กราฟเนี่ยจะประมาณสัก2นิ้วนะ0ถึง1แกนตั้ง EMV ค่าที่มันมีอยู่นะสร้างโรงงานขนาดใหญ่สร้างโรงงานขนาดเล็กแล้วก็ไม่สร้างเนี่ยมันจะมีค่าสูงสุดของสร้างโรงงานขนาดใหญ่ใน200,000ใช่ไหม แล้วก็ ต่ำสุดก็คือลบ180,000ถูกไหมแล้วก็สร้างโรงงานขนาดเล็กก็คือ20,000ติดลบแล้วก็0แล้วก็ไม่สร้างถูกไหมคะทีนี้อีตัวนี้มันพอดีพลอตกราฟแล้วมันกระเดิดขึ้นไปหน่อยมันต้องอยู่ตรงนี้นะคะจุดตัด เอาละทำไง เราก็นำค่าเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะนะคะ สร้างโรงงานขนาดใหญ่เนาะ ถ้า P เท่ากับ0 EMV จะมีค่าเท่าไหร่คะ P เท่ากับ0ถ้า P เท่ากับ1 EMV จะมีค่าเท่าไหร่ถูกไหมงั้นเราก็แทนค่าเข้าไปในกรณีนี้ถ้า P เท่ากับ0 EMV ก็เท่ากับลบ180,000ก็จุดรอไว้ก่อน นะคะ ต่อไปถ้า P เท่ากับ0 1 EMV ก็จะเท่ากับ200,000นี่ถูกไหมพอดเอาไว้หลังจากนั้นเราก็ลากเส้นลบ180,000กับ1ขอโทษค่ะลบ180,000กับ200,000เนี่ยนะคะ ก็จะได้เส้นสร้างโรงงานขนาดใหญ่ ทีนี้ที่ฉันทำเส้นตรงเอาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้เส้นมันยาวไกลไปเอาแค่สุทธิและพิจารณาง่ายนิดนึง ต่อไปเส้นที่2สร้างโรงงานขนาดเล็กนะคะก็จะเห็นว่าถ้า P เท่ากับ0 EMV เท่ากับลบ 20,000 ใช่ไหมก็พอดไว้ตรงนี้ ถ้า P เท่ากับ1นะคะ EMV เท่ากับ 100,000 ถูกไหมหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นลบ 20,000 มาที่แสนนี่ก็จะได้เส้นที่2ใช่ไหมคะสร้างโรงงานขนาดเล็กนะคะ ต่อไปเส้นที่3อยู่เฉยๆไม่สร้างถ้า P เท่ากับ0 EMV ก็เท่ากับ0ถูกไหม ถ้า P เท่ากับ1 EMV ก็เท่ากับ0แล้วก็ลากเส้นทับมันไปเลย อันนี้คือเส้นอยู่เฉยๆไม่สร้างนะคะ ทีนี้เวลาเราจะพิจารณาเส้นกราฟเนี่ยว่าเราจะใช้จุดตัดจุดไหน จุดตัดนี้นะคะจุดแรกคือจุดนี้ที่ A จุดที่2คือ B ตรงนี้ให้มันกระเดิดมานะดูตรงนี้นะคะ ดูตรงจุดตัด จุดตัดอื่นเราไม่ใช้เราใช้จุดตัด A กับ B เพราะว่าถ้าพิจารณาง่ายๆเลยนะ แบบคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ยให้พิจารณาคือด้านซ้ายมือของ A เนี่ยไม่มีเส้นอะไรมาขวางไม่มีสิ่งใดมาขวาง นะคะแล้วก็ B เนี่ยตรงเนี้ยด้านซ้ายมือของ B ไม่มีอะไรมาขวาง เราจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดตัด ส่วนจุดตัดด้านในเนี่ยนะคะเราไม่ใช้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีเส้นอื่นมาขวางไว้เราใช้ไม่ได้ นะคะดังนั้นในการพิจารณา ค่าความน่าจะเป็นหรือการวิเคราะห์ความไวกรณีนี้นะคะเราก็ใช้จุดตัดจุด A กับ B ตรงนี้เท่านั้นเอง เราก็มาดูนะจุด A เนี่ยเส้นอะไรตัดกัน เราดูเส้นเราก็จะเห็นว่าเป็นเส้นอยู่เส้นเล็กเส้นสร้างโรงงานขนาดเล็กเท่ากับอยู่เฉยๆไม่สร้าง เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะหาค่าตรงนี้คือจุดที่มันตัดกันก็คือเท่ากัน ดังนั้นสมการที่มันเท่ากันในจุด A นี่คือสร้างโรงงานขนาดเล็กมีค่าเท่ากับ0เพราะว่ามัน ตัดกันกับเส้นอยู่เฉยๆคือ0ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะว่าเราจะหาค่า P ได้ยังไงต่อไปนะคะจุด B คือตรงนี้จุด B คือจุดนี้ที่มันกระเดิดขึ้นไปเนี่ย B เนี่ยนะ เป็นเส้นสร้างโรงงานขนาดใหญ่ตัดกับสร้างโรงงานขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเราเอาสร้างโรงงานขนาดใหญ่กับสร้างโรงงานขนาดเล็กมาเท่ากันในจุดตัดนั้นก็คือสมการที่บอกเอามาเท่ากันเพื่อจะหาค่า B ขอโทษค่ะหาค่า P แล้วลงมา ค่ะในจุดตัด A นะคะคือจุดที่เส้นสร้างโรงงานขนาดเล็กเท่ากับเส้นอยู่เฉยๆไม่สร้างใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็จะได้ 102,000 P ลบ 20,000 เท่ากับ0เราสามารถหาค่า P ได้เลยก็คือนำ 200,000 102,000เนี่ยไปหาร 20,000 นะคะย้ายข้างลบ 20,000 มาฝั่งขวา 20,000 หาร 102,000 ก็จะได้ 0.167 นะคะเพราะนั้นนั่นคือจุด A นะคะ ส่วนจุด B ก็จะเป็นจุดที่เส้นสร้างโรงงานขนาดใหญ่เท่ากับเส้นสร้างโรงงานขนาดเล็กนะคะ 308,000 P ลบ 180,000 เท่ากับ 102,000 P ลบ 20,000 ตัวแปรที่เหมือนกันก็ไว้ด้วยกันดังนั้นเราก็ย้าย 102,000 P มาไว้ฝั่งขวาแล้วก็ลบ 180,000 มาไว้ฝั่ง เอา 120,000 มาไว้ฝั่งซ้ายเอา 180,000 มาไว้ฝั่งขวา นะคะก็จะได้ 380,000 P ลบ 120,000 P ลบกันก็จะได้ 260,000 P นะคะส่วน 180,000นะย้ายมาฝั่งขวาจะมีค่าเป็นบวกลบ 200,000 ลบ 20,000 ค่ะลบ 20,000 ก็จะได้ 160,000 นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ค่า P เท่ากับ 160,000 หารด้วย 260,000 นะคะเท่ากับ 0.62 ค่ะ เราก็นำค่าที่ได้เนี่ยมาใส่ในจุดตัดได้จุด A จุด167จุด B จุด62ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ความไวกรณีนี้ก็ พิจารณาอย่างนี้ค่ะ หลังจุด A ก็คือจุด167ไปเนี่ยอยู่เฉยๆระหว่างจุด167ถึงจุด62เนี่ย เราจะเห็นนะคะ ว่ามันเป็นสร้างโรงงานขนาดเล็กใช่ไหมคะและเลยจุด62ไปก็จะเป็นเส้นสร้างโรงงานขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็สรุปนะคะว่า ถ้าค่าความน่าจะเป็นของตลาดตอบรับดีน้อยกว่า 0.167 ให้อยู่เฉยๆถ้าค่าความน่าจะเป็นของตลาดตอบรับดีอยู่ระหว่าง 0.167 ถึง 0.62 ให้สร้างโรงงานขนาดเล็ก แล้วก็ถ้าค่าความน่าจะเป็นที่ตลาดตอบรับดีอยู่สูงกว่า 0.62 ให้สร้างโรงงานขนาดใหญ่ นะคะนี่ก็คือวิธีการวิเคราะห์ความไวง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะถ้าเป็นนักศึกษาที่ดูอยู่ก็ใช้โจทย์ข้อเดิมนะคะในการพิจารณาแบบฝึกหัดที่ใช้ ก็คือ ของอาจารย์คำนึงค่ะที่มีใช้ส่วนประกอบ A B C นั่นแหละ นะคะแล้วก็ ไม่สร้างเพราะนั้นมันจะมี4เส้น นะเราก็ไปพิจารณาดูนะคะ